ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ 75 ฉินมู่เท่ามาและเท่าบอดต่างผงกหัวรับแม้ท่านยายจะเรอโฉมแต่นางก็ไม่ได้ใช้ความงามของตนเป็นอาวุธในทางตรงกันข้ามนางรู้ดีว่าความงามของนางร้ายกาจเกินไป และริเริ่มที่จะปิดบัง แต่งตัวให้อัปลักษณ์เมื่อต้องพบเจอกับผู้คน แต่ทว่าเจ้าลัทธิหลีนั้นแตกต่างออกไป จิตใจของเจ้าลัทธิมารคนก่อนบิดเบี้ยวอย่างหนักเขาหลงรักท่านยายมากเกินไปอิจฉาริษยาความงามของนาง ทำให้เขาอยากที่จะกลายเป็นนางยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีความเข้าใจต่อคัมภีร์มารฟ้าที่แตกต่างไปจากฉินมู่ แม้ฉินมู่จะได้รับการสืบทอดคัมภีร์เล่มเดียวกันได้รับการสั่งสอนจากก้อนหินคนตัดไม้เหมือนกันและตึกตองความเข้าใจวิชาร้อยลัดเหมือนกันแต่เขาได้รับอิทธิพลจากทุกคนในหมู่บ้านมาตั้งแต่ยังเล็กแม้การกระทำหลายอย่างนั้นจะกอกกิ้งลื่นไหลแต่โดยเนื้อแท้แล้วเขาเป็นคนเที่ยงธรรม วิชาร้อยลัดฉินมู่มีวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะเป็นรากฐาน อันเป็นวิชาที่เที่ยงธรรมเป็นอย่างยิ่ง เวทมนต์และทักษะเทวะหลายชนิดผู้คนมองเห็นว่าชั่วร้ายเมื่อถูกใช้ผ่านมือเขากลับดูเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความถูกต้องเที่ยงธรรม วิชาร้อยรัดของเจ้าลัทธิหลีกลับค่อนข้างชั่วร้ายและมีกลิ่นอายของมัคคามาร เจ้าลัทธิหลีเขาไม่ยอมจะมาใส่เสื้อผ้าซอมซ่อและดูอัปลักษณ์ต่อหน้าคนอื่นในทางตรงกันข้ามนางจะโอ้อวดรูปโฉมอันหยาบเยินของตนสร้างการทำลายล้างแก่ทุกชีวิตที่พบเห็น เจ้าลัทธิเฒ่าไม่ใส่ใจ หากว่าจะล้มเมืองด้วยรอยยิ้มเดียวแล้วล้มประเทศด้วยอีกรอยยิ้ม ฉินมู่กลับเข้าไปในห้องของท่านยายซี เก็บคืนหนังสัตว์ทั้งหมดที่นางสะสมไว้ เขาเอาของพวกนั้นยัดใส่ถุงเต่าตี้ตะเตรียมไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน เท่ามาและเท่าบอดเองก็จัดเตรียมสัมภาระของเท่าบอดนั้นเรียบง่าย แค่ไม้เท้าไผ่และธงทำนายชะตาราศีผังแปดทิศทำนายโชคทำจากทองแดงห้อยลงมาจากธง เท่ามาในทางตรงกันข้ามเขานำป้ายสักการะดวงวิญญาณของภรรยาและบุตรทั้งหลายไปด้วย หลังจากเขาจุมพิษป้ายพวกนั้นเขาก็จัดวางมันลงไปในห่อสัมภาระอย่างระมัดระวัง เขาสวมชุดพระสีเขียวดูเหมือนหลวงจีนกำลังจะธุดงค์ผ่านแดนทุรกันดารจิตเต่าของท่านยายซียังคงหวั่นไหวไม่เสถียรมารจิตก็อาละวาดขึ้นมาเป็นพักๆเท่ามาคอยช่วยนางสยบเจ้าลัทธิหลี หากว่าการสยบด้วยวิชาพุทธไม่เพียงพอก็ต้องทำให้ยายเท่าบาดเจ็บ และก็เป็นคราวที่ฉินมู่ต้องเยียวยารักษาตามหลัง พวกเขาเดินทางออกจากหมู่บ้าน ท่านยายก็หัวเราะเยาะ ข้ายังต้องให้พวกเจ้ามาคอยคุ้มกัน ขนาดมู่เอ๋อยังต้องมาคอยช่วย แต่ทว่าในเมื่อข้าเป็นธิดาเทพรุ่นก่อนของลัทธิมาร และยูไลเท่าเป็นพุทธองค์ เขาจะช่วยเหลือข้าอย่างนั้นหรือ เท่ามาก็ไม่เผยอารมณ์ ยูไลเท่าจะช่วยเจ้าแน่ เจ้าลัทธิหลีเป็นเจ้าลัทธิมารฟ้ารุ่นก่อน มีความอาวุโสระดับเดียวกับยูไลเท่า ยูไลเท่าจะได้รับกุศลผลบุญจากการสยบมารกำลาบปีศาจ และการปราบจอมมารตัวเอกอย่างเจ้าลัทธิหลี ก็จะช่วยในการฝึกปรือสะสมวรยุทธ์ของเขา ยิ่งไปกว่านั้น การที่พุทธองค์สละตนเพื่อปราบมารนั้น เป็นเรื่องราวที่พบเห็นได้ทั่วไป ฉินมู่เองก็วิตกกังวล ข้าเกรงว่า เมื่อพวกเขาสยบเจ้าลัทธิหลี ก็จะสยบท่านยายไว้ด้วยเช่นกัน ยูไลเท่าไม่ทำอย่างนั้นหรอก เขามีหลักการของตัวเอง อันเป็นมัคคาเต๋าและศีลธรรมของเขา เมื่อถึงวรยุทธ์ในระดับนี้ เขาไม่จำเป็นต้องคิดข่มใจตน ให้ทำตามศีลธรรมด้วยซ้ำ การกระทำของเขาจะไม่ละเมิดศีลธรรมโดยอัตโนมัติ นั่นแหละ คือศีลธรรม ฉินมู่อดไม่ได้จะสงสัยใคร่รู้ เท่ามามีความแค้นลึกลับกับยูไลเท่า แต่จากคำพูดเขา เขายังคงนับถือยูไลเท่าเป็นอย่างดี นี่ไม่เพียงแค่เพราะยูไลเท่าครั้งหนึ่ง เคยเป็นอาจารย์เขา หลวงจีนเท่าผู้นี้ต้องมีอะไรสักอย่างทำให้ผู้คนเคารพนับถือ แต่ที่ข้ากังวลคือความสามารถของยูไรเท่าเนี่ยสิ ยูไรเท่ามีความสามารถพอจะสะกดเจ้าลัทธิหลีหรือเปล่า มารเท่าผู้นี้ครั้งหนึ่ง เคยเป็นตัวตนระดับเดียวกับเขามาก่อนนะ ไม่มีใครกล่าวอะไรอีกต่อจากนั้น ท่ามกลางสามแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งยุทธจักร มีสำนักเต๋า วิหารใหญ่ฟ้าคำราม และลัทธิมารฟ้า ในฐานะเจ้าลัทธิคนก่อนของลัทธิมารฟ้า เจ้าลัทธิหลีนั้นเป็นตัวตนระดับสุดยอดในยุทธจักรที่วรยุทธฝีมือเทียบชั้นกับยูไลเท่า หากว่ายูไลเท่าหมายจะเคี่ยวกำเขาให้แหลกสลาย นั่นคงยาก วิหารใหญ่ฟ้าคำรามนั้นตั้งอยู่ที่ชายแดนของแดนโบราณวินาศกับจักรวรรดิเหยียนคัง ตำนานกล่าวว่าเทือกเขาเทพทำลายนั้นเป็นเทือกเขาที่ถูกเทพเจ้าเฉือนตัดสร้างกำแพงธรรมชาติระหว่างจักรวรรดิเหยียนคังกับแดนโบราณ วิหารใหญ่ฟ้าคำรามมีตำนานที่คล้ายกันนี้ แต่มีเรื่องราวที่เพิ่มเข้ามา เมื่อเทพเจ้าเฉือนตัดดินแดนและเข้าใกล้เขาพระสุเมน ก็มีหลวงจีนจำนวนมากนั่งอยู่บนเขา พวกเขาอยู่เต็มไปทั่วภูเขา และสาบานว่าจะอยู่และตายพร้อมกับเขาพระสุเมน เทพเจ้าเห็นแก่ความตั้งใจและความตั้งมั่นพวกเขา จึงอ้อมหลีกเขาพระสุเมน เทือกเขาอื่นก็ถูกตัดเป็นสองส่วน มีแต่เขาพระสุเมนที่ปราศจากริ้วรอย เท่าบอดก็ยิ้มข้าคิดว่าเบื้องหลังเขาพระสุเมนต้องมีผู้มีอิทธิพลสนับสนุน ไม่เช่นนั้นเทพเจ้าคง ไม่ใส่ใจกับความเป็นความตายของหลวงจีนบนภูเขาพวกนั้นหรอกนะ เขาพระสุเมนตั้งอยู่ที่ชายแดนระหว่างแดนโบราณวินาศกับ จักรวรรดิเหยียนคังด้านหนึ่งคือจักรวรรดิอีกด้านก็คือแดนโบราณวินาศ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ ค่อนข้างห่างไกลจากชายแดนของแคว้นเหยียนคังและด่านวารีลับ แต่ทว่ามันไม่ได้ไกลจากด่านชิงเหมินของแดนเหนือเท่าไหร่นัก เดินทางไปเพียง 4-5 พันลี้ก็ถึงแล้ว ระยะทางจากหมู่บ้านคนพิการไปยังเขาพระสุเมนเพียง 30,000 ลี้ชินมู่นั้นเดินทางได้ช้ากว่าท่านใหญ่สี่เท่ามาและเท่าบอด พวกเขาทั้งหมดจึงต้องใช้เวลา 6-7 วันกว่าจะมาถึง ค่ำคืนในแดนโบราณวินาศนั้น อันตรายอย่างยิ่ง ดังนั้นพวกเขาจึง ได้แต่เร่งเดินทางไปในช่วงกลางวันเพราะอย่างนี้การเดินทางที่นี่จึงกินเวลามากกว่าการเดินทางที่อื่น หากพวกเขาบินไปก็จะไปยังเขาพระสุเมนได้ใน2 วันแต่วรยุทธ์ฉินมู่นั้นไม่สูงพอพวกเขาจึงต้องหยุดเพื่อพักผ่อนให้ฉินมู่ฟื้นฟูปราณชีวิตทุกๆ100 ลี้หากว่าเขาวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดการเดินทางบนภาคพื้นดิน ดีกว่ามากๆฉินมู่นำกิเรนมังกรมาด้วยเพื่อใช้ในการเดินทางกิเรนมังกรนั้นพอจะตามเท่าหมาและคนอื่นทันอยู่บ้าง ดังนั้นทุกๆคนจึงไม่ต้องชักช้าลังรอเขา เมื่อเย็นวันแรกมาถึงพวกเขาก็มาถึงวิหารโบราณแห่งหนึ่งอันรกร้างและไร้ผู้อยู่อาศัยข้างในนั้นมีสัตว์พิสดารจำนวนหนึ่งแต่พวกมันเมินเฉยพวกเขา นอนต่ออย่างเกียจคร้าน ข้างๆรูปสลักราชาสวรรค์มู่เอ๋อมาสิมาเคารพบูชาเท่าบอดนำธูปออกมา 2-3 ดอกและกวักมือเรียกฉินมู่ ทั้งสองคนหนึ่งหนุ่มหนึ่งแก่ไปยังเบื้องหน้ารูปสลักราชาสวรรค์ และปักธูป2 ดอกไว้ที่กระถางแตกหัก ก่อนจะก้าวถอยหลังไป3 ก้าว จากนั้นทั้งคู่ก็ภาวนาด้วยเสียงข้าน้อยมาจากหมู่บ้านคนพิการอันตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ข้าได้ผ่านทางวิหารของท่าน และขอพักขาอยู่ที่นี่สัก1 วัน หากว่าข้าทำให้เจ้าดินแดนนั้นรู้สึกว่าถูกรบกวนขออภัยอย่างสุดซึ้งตั้งแต่ยังเล็กข้าน้อยมีพลังหยางอ่อนแอร่างกายไม่แข็งแรงนกเขาของข้าไม่ขัน แหวะเย่เท่านี่ก็โมโหไอ้บอดเจ้าสอนอะไรให้มู่เอ๋อฮะเท่าบอดก็หัวเราะเย่เท่าสีเจ้าอาจจะไม่กลัวถูกสูบพลังหยางแต่พวกเรากลัวหากว่าเจ้าไม่เชื่อเจ้าลองถามมู่เอ๋อดูได้ว่าบทภาวนาที่ข้าสอนเขาได้ผลไหม ฉินมู่ก็พงกหัวมันได้ผลนะ เมื่อเสียนชิงเอ๋อได้ยินคำภาวนาของข้านางก็ไม่สูบพลังหยางของข้า ท่านยายซีไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี นางเรียกฉินมู่มาช่วยข้าทำอาหาร หลังฉินมู่เข้าไปนางเอ่ยว่าเฒ่าบอดเต็มไปด้วยความคิดหลายๆอย่าไปเลียนแบบเขานะเมื่อค่ำคืนมาถึงรอบข้างวิหารราชาสวรรค์ก็เงียบไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงกลของกิเลนมังกร เฒ่ามานั่งตัวตรงเหมือนพุทธรูป ขณะเฒ่ามาเอนกายกอดไม้เท้าไผ่นั้นพิงกำแพงก่อนที่เขาจะเริ่มหลับส่วนฉินมู่แตกต่างเขาใช้หญ้าแห้งมาจัดเป็นเตียงสองเตียงและให้ท่านยายนอนเตียงข้างๆในยามราตรีกาลมีเสียงฆ้องและกลองดังขึ้นจากข้างนอกทุกคนในวิหารก็ตื่นขึ้นมาฉินมู่ลุกขึ้นนั่งลงแต่ก็เห็นเพียงความมืดเทียนที่จุดไว้ในวิหารนั้นเปล่งแสงขมุกขมวย แต่เสียงฆ้องและกลองเหล่านั้นชัดเจนแก่หูเข้าใกล้มาทุกที เฒ่าบอดและเฒ่ามารีบมายังข้างกายฉินมู่และท่านใหญ่สีเฒ่ามาให้สัญญาณพวกเขาให้เงียบ เสียงตีฆ้องและกลองดังเข้ามาจนกระทั่งมาถึงหน้าวิหาร เสียงทุ้มลึกจำนวนหนึ่งก็ร้องออกมาเงียบสงัดท้าศึก เทวรูปสองรูปก้าวเท้าเข้าไปในวิหารโบราณพวกมันสวมใส่ชุดเกราะเก่าพัง แม้ว่ารูปสลักหินเหล่านี้จะเก่าแก่สึกกร่อนแต่พวกมันดูเหมือนเทพเจ้าที่มีชีวิต ฉินมู่กระทั่งได้กลิ่นเน่าส่งมาจากร่างกายพวกเขา รูปสลักหินเหล่านี้ดูยิ่งใหญ่ตะการตาและโครงกระดูกขาวเป็นร้อยข้างหลังพวกเขาก็คือไพร่พลที่ถืออาวุธหัก ยืนเข้าแถวกันอย่างไร้ที่ติ ทหารจำนวนหนึ่งมีค้องและกองในมือ ขณะที่ทหารอีก 4-5 ตนถือธงที่มีอักขระเงียบสงัดและท้าศึกเอาไว้ รูปสลักหินเดินเข้ามาในวิหารขณะโครงกระดูกขาวเหล่านั้น ยืนอยู่ข้างนอก ฉินมู่ก็เบิกตากว้างจับจ้องภาพอันพิลึกพิสดารข้างหน้าเขากิเรนมังกรก็ตื่นขึ้นมาและกำลังหาวอยู่ เสียงมนุษย์ก็พลันดังจากเทวรูปที่กำลังกล่าวแก่รูปสลักราชาสวรรค์ในวิหาร รายงานราชาสวรรค์สยบทะเล ราชามังกรบูรพา อ้าวเจินใช้เหตุภัยธรรมชาติเพื่อก่อกบฏฝ่าบาทถ่ายทอดบัญชาแก่ข้าจากหมู่บ้านไร้กังวลเพื่อมาสนับสนุนราชาสวรรค์สยบทะเลประหารกบฏกิเรนมังกรนอนอยู่ที่ขาของรูปสลักราชาสวรรค์แต่เขากำลังงัวเงียและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นเองรูปสลักราชามังกรอันแข็งแกร่งและกำยำก็ขยับ ธงทั้ง8ข้างหลังรูปสลักก็สะบัด และ รูปสลักก็สั่นสะเทือนก่อนจะลุกขึ้นด้วยฤทธิ์อำนาจที่ไม่อาจลบหลู่ได้ภัยพิบัตินี้เกาะกินเรามาตั้ง20,000 ปีแล้วแต่เจ้าหมอนี่ยังกล้าก่อกบฏนำดาบของข้ามาเสียงกระบี่กังวานก็ถูกชักออกจากฝักดาบด้านหลังวิหารราชาสวรรค์ ดาบโค้งมังกรเขียว ที่ยาว15 วาพุ่งทะลวงขึ้นมาจากพื้นดินหลังวิหารและพุ่งเข้ามาด้วยเสียงหวีดวิว เทวรูปราชายื่นมือไปคว้าจับดาบนี้และก็มีเสียงหึ่งของดาบที่สั่นสะเทือนม้าศึกของข้าอยู่ที่ใดกันเทวรูปราชันสวรรค์ตะโกนกิเรนมังกรก็สะดุ้งจากภวังค์เมื่อเขารู้สึกว่าตัวหนักยวบจากการที่ราชันสวรรค์นั่งลง ร่างกิเรนมังกรก็ลอยขึ้นยังควบคุมไม่ได้เหาะออกจากวิหาร กิเรนมังกรตระหนักตกใจและได้ยินเสียงของเทวรูปราชันสวรรค์ พวกเจ้าจงอยู่ที่นี่เพื่อคุ้มกันสถานที่นี้เอาไว้ข้าจะกลับมาหลังจากที่ประหารเขาเสร็จแล้วหลังจากที่คำสั่งถ่ายทอดไปกิเรนมังกรแปรเปลี่ยนเป็นดาวหางพุ่งออกไป โดยไม่เต็มใจขณะแบกเทวรูปราชันสวรรค์ แทนจะบรรยายว่าเขากำลังแบกเทวรูปเขากลับเป็นเทวรูปราชันสวรรค์นั้นพาเขาไปด้วยมากกว่า ในเมื่อเขาไม่อาจแบกเทวรูปราชันสวรรค์ไปได้ในวิหารฉินมู่ท่านใหญ่ซีเท่าบอดและเท่ามาก็ตกใจพูดอะไรไม่ออก สักครู่หนึ่งพวกเขาก็หันไปมองกันและกัน ยากจะบอกว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่พวกเขาคาดคะเนว่า คงใกล้รุ่งสางเต็มที และในตอนนั้นเสียงคำรามมังกรก็ดัง จากนั้นตามมาด้วยเสียงสิ่งของหล่นปะทะกับพื้น คือ ศีรษะมังกรที่ร่วงลงมาจากฟากฟ้าอันมืดมิดไปสองรอบในลานหน้าวิหารราชัน ฉินมู่รีบดูแต่เศียรมังกรนั้นเป็นเศียรมังกรที่สลักขึ้นจากหิน ไม่ใช่เศียรมังกรเลือดเนื้อจริงๆเสียงคำรามมังกรก็ดังอย่างไม่หยุดเมื่อรูปสลักราชันสวรรค์ลอยกลับมาพร้อมขี่กิเรนมังกรเขากระโดดลง และขึ้นไปบนบัลลังก์บนวิหาร หลังจากวางดาบโค้งมังกรเขียวไว้ พวกเจ้าสามารถรายงานกลับไปยังฝ่าบาทได้ว่าโชคได้หนุนส่งให้พวกเราทำภารกิจสำเร็จและบั่นเสียนกบฏแล้ว หลังจากรูปสลักหินเทพพยดาทั้งสองรับคำสั่ง พวกมันก็หันกายกลับเดินออกไปยังความมืด พากองทัพโครงกระดูกขาวออกไป เมื่อพวกมันหายไปเสียงของตีกองก็ดังไกลออกไปจากวิหารราชาสวรรค์เวลาได้ผ่านไปอีกสักพักเสียงไก่ขันก็แว่วมาและความมืดก็ถอยกลับไปยังทิศทางที่ไกลออกไป ดวงอาทิตย์ก็ลอยขึ้นมาฉายแสงทาบทาวิหารราชันสวรรค์ ฉินมู่สลัดศีรษะราตรีนี้ราวกับความฝันที่แปลกพิกลเขามองกิเรนมังกรและเอ่ยถามว่ามังกรอ้วนเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าฝันน่ะกิเรนมังกรเอ่ยว่าข้าฝันว่าข้าแบกเทวรูปที่มีเพลิงไฟลุกท่วมตัว พวกเราบุกตะลุยสมรภูมิรบเหนือมหาสมุทรที่เถื่อนและคั่ง ฝ่าเรามังกรเทพพยดามากมายที่พุ่งโจมตีข้า แต่ ทว่าพวกมัน ล้วนแต่ ถูกสังหารด้วยดาบในมือเทวราชบนหลังข้า ข้าแบกเขาเข้าไปในทะเล และพวกเราได้สังหารเทพเจ้ามังกรจำนวนมากจนในสุดก็ตัดศีรษะราชามังกรตนหนึ่งจากนั้นก็กลับมาพร้อมกับศีรษะของเขาความฝันนี้ช่างพิลึกเหลือเกิน ฉินมู่มองไปยังเฒ่าบอดและเฒ่าหมา ท่านปู่ ท่านคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาคู่ เป็นเรื่องจริงไหม เฒ่าบอดกับเฒ่าหมาก็ส่ายหัว ใครจะแน่ใจได้ว่าเรื่องพวกนี้ในแดนโบราณเป็นอย่างไรพวกเรารีบเดินทางกันดีกว่ามุ่งหน้าไปยังวัดใหญ่ฟ้าคำรามสำคัญกว่าเรื่องนี้มากฉินมู่ก็มองไปยังเทวรูปราชันสวรรค์ด้วยสายตาจมอยู่ในความคิดรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับที่นี่ เขาเดินไปข้างหน้ายื่นมือแตะเทวรูปสลักหินแต่ว่ามันเย็นเฉียบเหมือนกับน้ำแข็งไม่ได้มีเลือดเนื้อ ฝ่าบาทมีบัญชาจากหมู่บ้านไร้กังวล บัญชาของเขามาจากหมู่บ้านไร้กังวล ฉินมู่มีสีหน้าซับซ้อน หมู่บ้านไร้กังวลอยู่ที่ใดกันแน่โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปกันแล้วเด้อ